ตัวละคร Saturn ครับ เนื่องจากว่าเริ่มมีหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยใส่เหรียญอะไรดี ใส่ออฟอะไรดี ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกับตัว Saturn ล้วนๆเลย โดยทั้งที่ผมไม่ไม่มีตัวนะครับ แต่ว่าเห็นมาหลายวันแล้วแหละ แล้วก็ไปดูช่องต่างประเทศเล่นด้วย ช่องไทยเล่นอะไรเงี้ยก็ดูหลายๆช่องแล้ว ก็น่าจะได้คำตอบให้แล้วนะครับว่าเออคนใส่แบบไหน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเจาะจงให้เลยกันแล้วกันนะ บอกก่อนนะครับว่าทำให้ทุกตัวนะคิสรุก็ทำนี่กะคือตัวตัวไหนมาก็ทำหมดแหละ ไม่ได้เจาะจงนะ ต้องให้เข้าใจก่อนนะ ตัวมีไม่มีผมทำทุกตัวนะครับ โอเค งั้นมาเริ่มก่อน ในส่วนของ Saturn เนี่ยเราต้องเข้าใจกันอย่างหนึ่งอ่าอย่างหนึ่งตรงเนี้ยเป็นประเด็นหลักสำคัญ ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณจะพลาด แล้วคุณจะใส่ออฟพลาดครับ คุณลองดูก่อน ปกติย้ำปกติ คุณเห็นเอ่อผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะ ดูค่า status ก่อน แล้วคุณค่อยใส่ status ตามตัวละครที่มันเป็น เช่นอ่ะอย่าง Saturn คุณเห็นไหมว่า def อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เห็นนะ เห็นนะ โอเค เลือดครับ เก้าพันแปดร้อย เอาล่ะ ทีนี้เราอาจจะเห็นภาพไม่ชัด ดังนั้น Attack หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะ เราจะไปดูโล่อีกตัวหนึ่ง มันเรียกว่าเป็นการเทียบค่าพลัง เห็นไหมครับว่าเลือด Saturn เยอะกว่าเซโตแต่ def เฮ้ย เยอะไม่เท่า และ Attack ใกล้เคียงกัน ไม่ได้ห่างกันมาก def def ห่างกันนิดๆหน่อยๆ ในส่วนของตัวพ่อบ้างครับ เฮ้ย สองพัน เลยว่ะ แม่งเยอะกว่า แต่เลือดน้อยกว่า Saturn แต่ def เฮ้ย แม่งเยอะว่ะ ดังนั้นที่เราเห็นน่ะ ชัดเจนนะว่าอ่าสำหรับโล่หลายๆอ่ะเอาอีก ต้องเทียบหลายๆตัวนะ จะได้เห็นภาพพร้อมกัน เห็นไหม Attack สองพัน ว่ะ อ้าว เลือด เก้าพันห้าร้อย def ส่วนใหญ่อยู่ สองพันห้าร้อย หมดเลย Saturn อยู่ สองพันสี่ร้อย แต่ Attack ก็ไม่ได้เยอะด้วย แล้วก็มีตัวไหนไหมอ่าขอเทียบหลายๆตัวนะ เทียบหลายๆตัว เทียบหลายๆตัวเอ่ออันนี้ EX ไปหมดแล้ว ขอเป็นตัว Attack ด้วย เพราะว่าจะได้เทียบ Attack ให้ดูนะครับ เอาเป็นลูฟี่ นี่ สองพันสี่ร้อย เลย ดังนั้น Saturn เฮ้ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ย แปลว่าใส่ Attack อาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า น่า น่าจะเริ่มเอ๊ะได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าลูฟี่เนี่ย เฮ้ย เลือดแม่ง เก้าพันหนึ่ง ว่ะ def แม่ง สองพันหนึ่ง เพราะมันเป็นสายหมัดใช่ป่ะ ทีนี้เราเลยลองมาสายวิ่งบ้าง ทำไมต้องบอกก่อน เพราะว่าจะได้เห็นภาพไง จะได้รู้ว่าควรใส่อะไร เรา คือเราต้องดูค่ากลางอะ เราจะได้ใส่ถูก เอ่อ แล้วก็หลังจากนี้ถ้ามีตัวละครไหนที่มาแนวนี้เพื่อนๆจะได้ไปสามารถคำนวณกันได้เนาะ โอเค สายวิ่งครับ อันนี้เลือด เก้าพันสามร้อย def สองพันสามร้อย Attack สองพันสองร้อย หมายความว่าเฮ้ย อย่างยามาโตะเนี่ยคือ def กับโจมตีใช่ไหม เพราะว่าเราเริ่มดูค่ากลางแล้ว ถ้าดูหลายๆตัว ถูกต้องครับ เอาล่ะ ทีนี้กลับมาตัว Saturn กันบ้าง ถ้าให้ผมตอบเลยเนี่ย ที่คุณจะต้องใส่คือ at เอ่อ ไม่ใช่ เลือดกับ def Attack ไม่ต้อง อ้าว บางคน เฮ้ย เดี๋ยว แล้วจะฆ่าเขายังไงล่ะ ผมบอกก่อนว่า Saturn ไม่ใช่ตัวที่มี damage เพื่อนๆเข้าใจผิดละ แต่มันจะติดที่ตรงนี้ ในส่วนของตัวละครเดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ที่มันเป็นบังคับตาย power gauge เมื่อเนี่ย เค โอ ในชีวิตสูงสุดลดลงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยอ่านแล้วงงเอาว่าสรุปเลย หากไปตีตัวไหนก็ตามจิ้มหนึ่งทีก็ได้ตีธรรมดาเพื่อให้หลอดเลือดมันลดนิดเดียว นิดเดียวเลย กด skill เลยครับ แค่นั้นจบจบเลย เรียกว่าเป็นการบังคับตายได้เลย แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับ เนี่ยไอตัวเราโอ้พูดผิดอันนี้อันนี้ skill ที่สองนี่นี่อันนี้นี่นี่เมื่อเห็นไหมเมื่อตัดเลือดเมื่อไหร่ skill สองจิ้มทีเดียวคือตาย หมายความว่าเอ่ออะไรล่ะแซทเทิลมันไม่ใช่ตัวละครที่คุณจะตีแบบปกติจนอีกฝ่ายตาย เพื่อนๆต้องเข้าใจใหม่ก่อนนะ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่มันมีเงื่อนไขคือต้องตัดหลอดเลือดก่อนนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น หรือคุณจะใช้ skill ที่หนึ่งก่อนก็ได้ เพราะ skill ที่หนึ่งมันก็ตัดหลอดเลือดเหมือนกัน ถูกไหมล่ะจาก skill หนึ่งโดน ปึ้ง skill สองจิ้ม ปึ้งตายเลย ก็ได้ ได้เหมือนกัน แต่ skill ที่หนึ่งมันแรงกับ attacker แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะสุดท้ายจิ้มธรรมดาแม่งก็ไม่ตายอยู่ดี ซึ่งมันจะมาตายก็ตอนใช้ skill สองนี่แหละ แต่ skill สองก่อนใช้คุณก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยตอนนั้นมีใครดึงธงหรือไม่ ถ้าไม่มีเลยก็จิ้มแม่งเลย แต่ถ้ามีโอเคงั้นคุณก็ warp นะ ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ไอ้ช่วงเนี้ยมันเรียกว่าดูยากหน่อยนิดนึงเพราะบางครั้งเราอาจจะบู๊อยู่อะเราไม่ได้ดู map อ้าวชิบหายไม่มีคนดึงพอดี แต่คุณก็ไปจิ้มอีกคนหนึ่งพอดีเหมือนกัน อีกฝ่ายก็อาจจะตายได้เช่นเดียวกัน เห็นปะยังไงมันก็มีแต่ข้อดีกับข้อดีนั่นแหละครับเลยอยากให้เข้าใจกันว่าไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ attack เลย เพราะมันจะตายจาก skill สองที่จิ้ม ดังนั้น skill สำคัญที่สุด ผมเลยบอกไปตั้งแต่วันแรกๆเลยว่า skill ที่สองไม่ใช่ skill หนึ่งแต่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ย skill หนึ่งสิวะ เพราะว่ามันเป็นอมตะ เข้าใจ ผมเลยย้ำไงโอเคงั้นถ้าเราเลือกไม่ได้ใส่สามฟี่แม่งเลยจบไม่ต้องคิดเยอะสามฟี่อ่ะจบเลยทำไมล่ะก็สามฟี่มันย่นทั้งหนึ่งและสองอยู่แล้วก็ไม่ต้องเลือก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราสามารถทำโยกได้เลยเช่นเดียวกันครับสามฟี่อันไหนใช่ไหมเอ่ออันนี้เซตเนี้ยถ้าถามผมนะเซตเนี้ยจบเลยทำโยกด้วยจบเรียบร้อยอันนี้คือเซตแรกก็คือแบบเราเน้น skill เน้นค่าเน้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานกันไปอีกเซตหนึ่งครับเป็นเอ่อเซตแนวแบบย่นความเสียหายอะลดลด damage ความเสียหายตรงนี้ไปเลยเนื่องจากว่าโดนคิสรุฆ่าได้แต่ถึงว่าลดไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ตายอยู่ดีอะสู้เราตัดเลือดคิสรุเลยดีกว่าใช้ skill สองจิ้มให้แม่งตายตายตายจบๆไปถ้าถามผมนะแบบนั้นน่าจะดีกว่าเพราะว่าใส่อย่างนี้มันมันเป็นแนวเหมาะกับสายยื้ออะเช่นแบบวันนี้คุณเล่นไคโดโร่แล้วก็ไปเพิ่มไอ้พวกลดความเสียหายเยอะๆครับคุณจะสามารถยื้อกับคิสรุได้ดีหรือว่าคุณมีเด้งเลือดเยอะๆซึ่งมันไม่มันไม่ใช่กับแซทเทิลแซทเทิลไม่ใช่ตัวละครเด้งเลือดเยอะแซทเทิลเป็นตัวที่กูตายแต่เลือดเต็มดังนั้นเนี่ยมันเลยเอาสตูซี่แบบมาแบบเออใช่แม้ว่าเลือดมันจะเต็มตัดหลอดเลือดแม่งเลยเหลือสักหมื่นนึงอะไรเงี้ยโดนตีแป๊บเดียวแม่งตายแล้ว skill ทีเดียวดับอะไรเงี้ยดังนั้นมันเลยมาแบบนั้นแทนนะครับที่ถามผมเนี่ยมีแค่นี้ส่วน op ก็คือเลือดกับ def แค่นั้นใส่ขั้นไหนก็คือเช่นสมมติว่าเลือดอะสี่ช่องใส่ๆไปเลย เนี่ยสี่ สี่ สี่ช่องแล้วก็ def def ต่ออีกสี่ช่อง อีกช่องหนึ่งอ่ะคุณจะเอาแบบเป็นเหรียญธรรมดาก็ได้ เหรียญแบบอะไรอะไรก็ได้ครับ เหรียญที่เป็นขอเป็นเหรียญธรรมดา ร้อยหกสิบอะครับ โดยคุณจะใส่เป็น def หรือเลือดก็ได้ อย่างเงี้ย แล้วแต่ถ้าถามผมนะ ผมจะใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่เซตเนี้ย คุณสามารถเอาไปใส่ให้กับโรเจอร์วิ่งก็ได้ ผมเลยบอกนะว่าทำทีทำโยกไปเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แซทเทิร์นที่คุณใส่ได้อะอะไรเงี้ยอ่ะน้องงูอ่ะคุณคุณก็ใส่ได้น้องงู จริงๆ damage มันไม่ต้องมีก็ได้ในการตีนิกะเพราะมันตีแบบทะลุ def อยู่แล้ว ไม่มีก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันไม่มันไม่ใช่โล่ทุกตัวนะ บางตัวมันก็ต้องการ damage เช่นอย่างเซโต้เฮ้ยอันนั้นต้องมี attack ว่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมเลยบอกไงว่าไอเหรียญนึงอ่ะใส่เลือดไปเลย และไอเหรียญเนี่ยเหรียญเดิมเนี่ยแหละ คุณก็เอาไปใส่ attack ด้วย มันจะได้สามารถโยกได้ คุณแค่เปลี่ยนเหรียญแรกครับ อีกสองเหรียญน่ะอยู่เหมือนเดิม แค่นั้นเอง คุณก็จะโยกได้ละ เอ้ย ไอโล่ตัวนี้แม่งมี attack ว่ะ โอเคใส่เหรียญนี้แล้วกัน เฮ้ยโล่ตัวนี้แม่งเน้นแค่แบบเลือดกับ def โอเค งั้นใส่แบบซัตเทิลเลยละกัน เห็นป่ะ คือคุณจะสามารถเอ่อโยกได้หลากหลายแบบนั่นเองครับ แล้วถามว่าเฮ้ยอย่างเซตอื่นเนี่ยมีอีกไหม ส่วนตัวผมก็มองว่าอีกเซตหนึ่งก็คืออันนี้ โดยที่เปลี่ยนอันนี้เป็น ulti event นะ ก็คือเน้นย่น skill หนึ่งไปเลย ถ้าคุณมองว่าเฮ้ย skill หนึ่งดีกว่า เน้นอมตะก็ได้ ก็ไม่ผิดนะ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ก็คือโดนโดนตีก็ย่นไปเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งเพื่อกันคีสรุได้นานมากยิ่งขึ้น หรือคุณอาจจะใช้ skill หนึ่งเพื่อ warp อีกธงหนึ่งหนีมันก็ได้ แล้วตอนมันดึงธงค่อย skill สองมาจิ้มหนึ่งที หรือแล้วแต่เลย อันนั้นแล้วแล้วแต่สะดวกแล้วครับ แล้วแต่มุมมองแล้วกันว่าเออเซตเหรียญไหนดีกว่า คุณก็เลือกเอา แต่ถามผมเนี่ยหลักๆก็คือ มันยังไงวะ มันอยู่ที่คุณเข้าใจ trait ตัวละครไหมอะถ้าถามผมอะมีแค่นั้นเลย ถ้าคุณจิ้มหนึ่งทีได้ skill สองอีกทีมันก็บังคับตายแล้วไง ถ้าเกิดว่าตัวละครมันอะไม่ได้กากขนาดนั้นนะ ตัวแซทเทิลมันมันไม่กากนะครับ ถ้าถามผมอะถือว่ายืนได้นาน แต่ถามว่า patch ที่อันไหนๆพูดเรื่องออฟเหรียญละ พูดเรื่องตัวละครที่เอ่อแซทเทิลเกียรติละกัน ที่แซทเทิลเกียรติมันที่ผมมองนะ มันจะมีอยู่สองอย่างที่เห็นเอาแบบปัจจุบันนะครับ แค่ปัจจุบันนะ คือแซทเทิลเนี่ยมันการสถานะอยู่แล้ว เออสามพูดผิดหนึ่งเลยที่มันจะไม่เกลียดเนี่ยที่เกลียดก็คือไอ้พวกที่แบบ skill ปึ้งแล้วตายอย่างกราฟอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างตัวละครกาลูกาล่าอย่างเงี้ยแซทเทิลเกลียดเพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรเลย คือขอแค่ตายด้วย skill อะครับ ดับเลย ซึ่งมาแน่ในต้นปีหน้า ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะ ยังไงก็มา มาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย มาแน่นอนด้วย แล้วถ้ามาจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่แซทเทิลนะ ตัวอื่นที่มีตายเกิดแม่งไปเรียบเลยอะมันมันทีเดียวไง อย่างเอ่อลูฟี่ก็ใช่ที่เลือดเหลือหนึ่งใช่ไหมก็ไม่แคร์ ตัวละครแชงค์เลยอย่าบอกว่าโดนไม่ได้โดนตัวเดียวแซทเทิลโดนตัวอื่นก็จะเป็นลาน่าไปเลย คูเอ่อคุซันด้วยก็ใช่นะคิซารุก็ใช่คือตัวที่มีตายเกิด ส่วนใหญ่จะมีตายเกิดหนึ่งรอบนะ patch ปัจจุบันนะ ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกันหมดเลย ไอ้พวกที่โดน skill อะเรียบ เรียบเลย นี่อยู่ไหนว่าที่โดน skill อะ โดนโจมตีด้วยเพิ่มพารามิเตอร์หาไม่เจอ <laughs> เออ นี่นี่เนี่ยเนี่ย เอ้ย อดทนหนึ่งต่อไปไม่ใช่ว่ะ นี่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 เนี่ย เมื่อได้รับความเสียหายโดนโดน เค โอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำคำนี้ไว้ที่มันมีไอ้ลูกน้ำตรงนี้ไว้อะครับ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยจำไว้ ไร้ผลเมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอท่อนเนี้ยไม่เอาท่อนฟื้นฟูเลือดนะ ไอท่อนล่างเนี่ย เนี่ยที่มันจะมาคือสิ่งที่ซัตเทิลเกลียดมาก อันนี้คือหนึ่ง สองก็คือแนวตัดเลือดเหมือนสตูซี่ที่เป็นณตอนนี้แหละ ยังไงก็เกลียด สามครับ ก็คือเป็นแบบตัวละครนิจิ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมันจะแตกต่างกัน ถ้าอย่างเมื่อกี้ skill ก็คือตายเลย อย่างไอ อะไรนะของสตูซี่เนี่ย คือแม่งก็ตัดเลือดจนกูแบบ เออ กูมีตายเกิดแหละ แต่แบบเกิดมาตีตีดอกเดียว ดอกเดียว <laughs> เพื่อนเพื่อนเข้าใจใช่ป่ะ ดอกเดียวไป ดอกเดียวไปอ่ะ คือ คือมึงก็เกินไปอ่ะ มันแทบจะตายทั้งเป็นอยู่ละ แล้วก็เอ่ออันดับสุดท้ายอะไรนะ นิจิ นิจิ ก็คืออย่างตัวนิจิข้อดีของมัน มันไม่เรียกข้อดีสิ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ซัตเทิลเกลียดละกัน เนื่องจากว่ามันกันไม่ได้เลย ยากมาก ยากมากๆด้วยอ่ะ เพราะไอ้ตัวที่กันสถานะได้อ่ะ กันนิจิไม่ได้สักตัว ถ้าถามผมนะ คือตัวไหนก็ตามที่แม่งกันได้อ่ะ จบหมดเลย เซตโต้ก็โดนเห็นไหมคูซันก็โดน แซทเทิลก็โดน ก่อนหน้านี้ก็ ริวคุกิวอ่ะก็โดน ใครอ่ะ โลก่อนหน้านี้แทบแทบทุกตัวเลยอ่ะ ที่ที่มันกันสถานะได้อ่ะครับ มันโดนหมดเลยนะ คือคือมึงเกินไปอ่ะ ยกเว้นสายโล่ที่มี damage อ่ะ มันก็จะย้อนกลับไปในส่วนของตัวละครไคโดโล ซึ่ง ตอนนี้มันยังไม่ได้มีมานะแบบแรงๆเหมือนไคโดโลอะครับ ยังไม่มีเลยนั่นแหละมันก็เลยมองว่าเอ่ออาจจะมาในต้นปีหน้าก็ได้แต่ถ้ามาแนวนั้นโอเคเว้ยแนวนิจิมันอาจจะไปไม่รอดเพราะว่า damage มันเยอะจัดเยอะจนแบบตีทีเดียวเกาะแตกเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าไอ้ไคโดมันมีทั้งเพิ่มโจมตีสร้างความเสียหายแม่งมีครบอ่ะเป็นโล่ที่มี damage ครบครบครันมากครับมันก็เลยเก่งนั่นแหละครับแต่ปัจจุบันเจอคิสรุเยอะเนาะเจอกราฟโดย skill เขาตายอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปฮะมันก็นานแล้วอ่ะเล่นได้แค่นี้ก็ดีละก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นภาพกันชัดเจนแล้วกันนะว่าเออแซทเทิลใส่เซตไหนดีสรุปอีกหนึ่งทีนะครับ เอ่อถ้าถามผมผมใส่เซตสามฟี่นะครับเนื่องจากว่าทำโยกตัวอื่นได้ด้วยเนาะแล้วก็ทำเหรียญนึงอ่ะที่เป็นเลือดอ่ะให้เปลี่ยนเป็นโจมตีซะอุ้ยมันก็จะสามารถเอ่อเรียกว่าโยกได้กับทุกตัวเนาะแล้วก็ op เหรียญคือใส่เน้นเลือดกับ def โจมตีไม่ต้องที่เหลือตามผมไหมแล้วแต่ถือว่าแจ้งแล้วนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งผมจะสุ่มแซทเทิลไหมตอบไม่ได้อยู่ที่มันแทรกไหมอ่ะถ้าแทรกเช่นตัวที่สองกับสามผมสุ่มแล้วดวงดีถ้าแม่งมาแทรกด้วยก็เอาด้วยถ้าไม่แทรกก็ไม่เอาเหมือนตัวกราฟอ่ะไม่เร่งไม่รีบตัวไหนแทรกก็เอาไม่ไม่แทรกก็ช่างมันทำ sup ก็ได้ยกเว้นแต่ว่าเฮ้ยวันนี้ผมทำจนแบบ sup แม่งแน่นละแน่นแน่นในที่นี้คือแบบสีขาวครบสิบตัวแล้วโอเคเฮ้ยสีดำแม่งครบแล้วโอเคงั้นผมจะไม่เสียเพชรกับตัว sup พวกนี้อีกละหมายความว่าไอ้เพชรที่ผมจะต้องไปเสียกับตัว sup อะครับผมมาลง EX ได้เลยแต่มันจะเป็นหลังสุดเลยครับจะจะยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้คือทำ sup ปกติไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเดตเอาเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคคลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะเห็นภาพกันครบเด้อ